ช่องนี้เพื่อพ่อชนัดดาสิริยงสวัสดีค่ะ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด วันตบแต่งภายในใจวันที่ สี่สิบแปด พลิกชีวิตได้เลย หากปลุกพลังให้ตัวเองตื่นได้ หากจักรวาลส่งคลิปนี้มาให้คุณฟัง คุณจะมีชีวิตที่ดีขึ้น ซึ่งมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ มันอาจจะเป็นคำอธิษฐานจิตที่คุณได้เคยร้องขอออกไป หากวันนี้คุณยังมีชีวิตที่ไม่ดี ลองมาฝึกฝนตัวเองให้ปรับเปลี่ยนชีวิต โดยการใช้กฎแห่งแรงดึงดูดนะคะ วันที่เราได้เจอกฎแห่งแรงดึงดูด เราก็ลงมือทำมันอย่างสุดชีวิต เราไม่รู้หรอกว่าวันข้างหน้ามันจะเป็นอย่างไร ในหัวของเรามันมีแต่คำว่าเป็นไปได้ เป็นไปได้ และเป็นไปได้ มันไม่มีคำว่าไม่ หรือคำว่าเป็นไปไม่ได้ ไม่มีคำว่าไว้พรุ่งนี้ก็ได้ มีแต่คำว่าฉันจะทำมันให้ดีที่สุดณตอนนี้เลย ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น แต่ทุกอย่างก็จะต้องอยู่บนพื้นฐานของการใช้ชีวิตด้วยนะคะ ถึงเวลานอนก็คือนอน ถึงเวลากินคือกิน ถึงเวลาลุยก็คือลุย แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ คุณจะต้องทำมันด้วยความสุข ด้วยพลังแห่งความบ้า ความเอาจริงในชีวิต มันคือพลังแห่งความสำเร็จ มันคือพลังที่จะทำให้คุณเปลี่ยนแปลงชีวิตและประสบความสำเร็จได้ และคำพูดในแต่ละคลิปที่ทำออกไป มันไม่ได้ทำเพื่อโน้มน้าวให้คุณมาฟัง แต่มันคือตัวของคุณเอง มันคือจิตใต้สำนึกของคุณเอง มันคือจิตของคุณเอง ที่เรียกร้องให้มาฟัง เราต่างเป็นสนามแม่เหล็กให้กันและกัน เราต่างเป็นพลังสนามแห่งขั้วบวกที่มาดึงดูดแล้วเจอกัน ทุกคนมีพลังมหัศจรรย์ที่ซ่อนอยู่ในตัวเอง อยู่ที่ว่าใครจะงัดออกมาใช้ ใครจะเจอมัน และเมื่อไหร่จะได้เจอพลังงานนี้ หากวันนี้เราเป็นคนหนึ่งที่จะต้องเลือกทำในสิ่งที่เราปรารถนาให้มันเกิดขึ้นจริงๆ ผ่านตัวเราเองจริงๆ โดยที่ให้คลิปเป็นป้ายบอกทาง เราจะลุกขึ้นมาสร้างปาฏิหาริย์ให้เกิดขึ้น เราจะลุกขึ้นมาทำบางสิ่งบางอย่างในขณะที่บางคนเลือกที่จะอยู่เฉยๆ บางคนเลือกที่จะรอคอยวาสนา บางคนรอโอกาสให้เข้ามาหาเขาเอง เราจะเจอผู้คนมากมายหลายแบบ เราจะเจอผู้คนที่อยากจะช่วยเหลือผู้คนให้เปลี่ยนชีวิต มีทั้งคนที่ยังไงก็ได้ มีทั้งคนที่แบบว่าไม่เป็นไรฉันไม่รีบ เราจะเห็นว่าร้อยคนคิด สิบคนทำ หนึ่งคนสำเร็จ คุณเป็นหนึ่งในร้อยหรือเปล่าคะ หากคุณเป็นหนึ่งในร้อย ก็ขอแสดงความยินดีด้วย เพราะคุณจะเป็นคนหนึ่งที่สามารถพลิกชีวิตได้ หากคุณรักที่จะพัฒนาตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นทั้งกายใจจิตวิญญาณของคุณ คุณจะไม่มีวันหมดพลังเลย การเรียนรู้กฎแห่งแรงดึงดูด เขาไม่ได้บอกให้คุณทำงานหนักเครียดกดดัน อดหลับอดนอน แต่คุณจะต้องรู้และสามารถสร้างพลังให้ตัวเองได้ ผ่านบทเรียนของชีวิตของเราเอง คนสำเร็จไม่สามารถแปะมือคุณและส่งต่อความสำเร็จให้คุณได้ แต่คุณจะต้องทำมันด้วยตัวของคุณเอง โดยการเลือกแลกลงมือทำ แต่มันไม่ใช่เป็นการเลือกแลกทั้งชีวิต มันจะเป็นแค่ช่วงสั้นๆ ที่เราจะพลิกชีวิตของเรา แต่คุณก็จะต้องวิ่งให้สุดทุกวัน คุณจะทะลุทะลวงเป้าหมายไม่รู้ตัว และสิ่งที่หลายคนมักจะเป็นก็คือ จุดไฟให้ตัวเอง แต่ตอนที่ตัวเองมีชีวิตที่ฉุกเฉิน ซึ่งสิ่งที่เราควรจะทำก็คือเราควรที่จะจุดไฟเติมไฟให้ชีวิตของตัวเองในทุกๆวัน เพราะร่างกายของเรา สายตาของเรา หัวใจของเรา พลังในตัวเรา เขายังคงลุกขึ้น ทำให้เรามีแรงกายไปต่อในทุกๆวัน แล้วเหตุใดเล่าเราจะต้องทำให้ตัวเองหมดแรง และถ้าหากวันนี้ร่างกายนี้เกิดเกเรไม่รับคำสั่ง เพราะเราใช้พลังแห่งคำพูดที่ว่า โอ๊ย หมดแรง ไม่มีแรงเลย เหนื่อยก็เหนื่อย หากคุณพูดแบบนี้บ่อยๆ คุณกำลังสั่งร่างกายของคุณให้เหนื่อย หมดแรง อ่อนล้า คุณจะกลายเป็นคนที่เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตคนหนึ่ง อย่าให้ความเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตทางความคิด มาทำให้ร่างกายของคุณเป็นอัมพาตที่หลังนะคะ สุดท้ายนี้เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเจอต้นแบบหรือคนที่คุณอยากจะเป็น คุณอยากจะเป็นแบบเขาสำเร็จแบบเขา คุณจงลงมือทำแบบคนสำเร็จ แบบคนที่คุณอยากเป็น ลงมือทำด้วยความสุข จนได้มันมาด้วยปาฏิหาริย์ ลงมือทำและรู้เลยว่าการให้ครั้งนี้มันยิ่งใหญ่ จงลงมือทำด้วยความรู้สึกว่าเราไม่ได้เป็นคนธรรมดาหรือมนุษย์ตัวเล็กๆ ที่ไม่ได้สร้างประโยชน์อะไรทิ้งไว้ให้กับโลกใบนี้ ทุกๆที่ที่เราได้มีโอกาสไป เราจะโปรยละอองมหัศจรรย์ให้กับเพื่อนมนุษย์ ผืนแผ่นดินทุกสรรพสิ่ง เราภูมิใจในการที่ได้เกิดเป็นคนไทย มีภาษาเป็นของตัวเอง เป็นประเทศที่ไม่เคยตกเป็นเอกราชให้กับใคร เราอยู่ในสายเลือดในเชื้อชาติที่มีแต่ความชนะ ความภาคภูมิใจนี้มันอยู่ในทุกอนูเซลล์ของเรา เราอย่าให้ความขี้เกียจของเรามาทำให้ชีวิตของเราตกต่ำ และอย่าคิดถึงแค่ประโยชน์ของตัวเอง จงคิดถึงแต่ประโยชน์ส่วนรวม และคนหมู่มาก เพราะยิ่งเราสร้างคุณค่าให้กับผู้คนมากเท่าไหร่ เรายิ่งมั่งคั่งมากขึ้นเท่านั้น ไม่มีพลังอะไรยิ่งใหญ่เท่ากับพลังในตัวของเรา ที่เราปลุกเขาให้ตื่น และเมื่อตื่นแล้วก็อย่าเพิ่งหลับนะคะ และถ้าหากคุณหลับ ขอให้เป็นการหลับที่คุณจะจากไปจากโลกใบนี้ ช่องนี้เพื่อพ่อชนดาสิริยงสวัสดีค่ะ